ข้อความจากคุณดอย เมตายา ตอนที่สิบแปด ฉันคือเมตายา ฉันคือปัจจุบันของเธอ ฉันคือทุกขณะจิตของเธอ ฉันอยู่กับเธอในทุกกาลเวลา ยกเว้นสองเวลาเท่านั้นที่ฉันไม่ได้อยู่กับเธอ นั่นคืออดีตและอนาคต ดังนั้นหากเธอปรารถนาจะดำรงอยู่กับความเป็นฉัน ปรารถนาจะสื่อสารกับฉัน ช่วงเวลาเดียวที่เธอจะสัมผัสกับฉันคือปัจจุบัน นับจากนี้เธอสามารถดำรงอยู่ในความเป็นฉันได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยที่เธอไม่จำเป็น ต้องพยายามจินตนาการถึงความไม่มี เพื่อที่จะได้เห็นรูปลักษณ์ความไม่มีของฉัน นับจากนี้เธอไม่จำเป็นต้องพยายามกำหนดความไร้ตัวตน เพื่อที่จะได้มีสภาวะความไร้ตัวตนแบบฉัน นับจากนี้เธอไม่จำเป็นต้องพยายามแสวงหาความรู้เพื่อที่จะถึงการรู้แจ้ง เช่นเช่นเดียวกับฉัน เพราะความเป็นฉันนั้นจะปรากฏต่อเธอทันทีเมื่อเธออยู่กับปัจจุบัน เพราะฉันดำรงอยู่ที่เบื้องหน้าร่างกายของเธอ เมื่อไรที่เธอหันกลับมาเห็นร่างกายของเธอ เห็นความมีชีวิตของเธอ เห็นลมหายใจเข้าออกของเธอ เมื่อนั้นเท่ากับเธอกำลังดำรงอยู่ในความเป็นฉัน เพราะฉัน เพราะฉันดำรงอยู่เบื้องหลังของความรู้สึกของเธอ เมื่อไรที่เธอสังเกตเห็นความรู้สึกของเธอ เห็นกระบวนการก่อกำเนิดของความรู้สึกของเธอ เห็นการแสดงออกต่อความรู้สึกเหล่านั้นของเธอ เมื่อนั้นเท่ากับเธอกำลังดำรงอยู่ในความเป็นฉัน เพราะฉันดำรงอยู่เบื้องใต้จิตสำนึกของเธอ เมื่อไรที่เธอเห็นความรู้สึกอีกความรู้สึกหนึ่งที่ไม่ใช่ความรู้สึกของเธอ เห็นตัวเธอที่ไร้ความเป็นตัวเธอ เห็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเพียงแค่ได้เห็น เมื่อนั้นเท่ากับเธอกำลังดำรงอยู่ในความเป็นฉัน เพราะฉันดำรงอยู่เบื้องบนองค์ความรู้ของเธอ เมื่อไรที่เธอเห็นสรรพสิ่งดำเนินไปตามแบบของมัน เห็นว่ามันเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น เห็นว่ามันเป็นเพียงปรากฏที่กำลังดำเนินอยู่ และเห็นว่ามันเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่กำลังจะหายไป เมื่อนั้นเท่ากับเธอกำลังดำรงอยู่ในความเป็นฉัน สภาวะแห่งความเป็นฉันทั้งหมดนี้จะดำรงอยู่กับเธอ อย่างสถาพรตราบใดที่เธอยังอยู่ในปัจจุบัน เมตายา วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับฝากกดข้อความต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้าสื่อสิ่งใดผิดพลาดประการใด ทำให้พี่น้องฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง ขอบารมีพระโพธิสัตว์มัชฌุศรี บารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ และเทพเจ้าตัวอักษรทุกๆพระองค์ โปรดเมตตาประทานอภัย เสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่น้องฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ